ใหม่ดาวิการรับเต๋อเป็นคู่ที่สมบรูแบบ plan แต่งงานแล้ว ใหม่ดาวิกาเปิดหมดเปลือกชีวิตวงการบันเทิงในรายการ Woody FM ความรักลงตัวเต๋อฉันทวิชช์คือคู่ที่สมบูรณ์แบบอยากมีครอบครัวมากวาง plan อนาคตเรื่องแต่งงานแล้ว 10 ปีที่ผ่านมาเชื่อว่าคุณโตขึ้นมาก การที่ต้องเจอดราม่าและยังต้องดูดีตลอดเวลาจนถึงสามารถเปิดใจเรื่องแฟนได้ การโตขึ้นเรื่อยๆในวันนี้คุณรู้สึกว่าเริ่มเบาขึ้นมากกว่าแต่ก่อนขนาดไหน ใหม่ เยอะมาก 100% แล้วก็เริ่มรู้จักตัวเองใช้เวลาในการรู้จักตัวเอง ดูจากพลังงานของคุณ จากสายตาแววตาของคุณเหมือนคนละคนคนที่เจอในวันแรก ใหม่ คือหนูไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรพูดอะไรไปถูกไหม คือมันมีภาพที่เราจะต้องฉันต้องเป็นนางเอกทุกอย่างมันจะต้องถูกกำหนดให้เป็นอย่างนี้ แต่ขอบคุณโลกปัจจุบันมากๆที่เขาทำให้พวกเราเป็นคนมากขึ้นให้ทุกคนรู้ว่าเขาแยกแยะออกจริงๆอย่างทุกคนมีแฟนก็มีกันอย่างเปิดเผยใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยไม่มีอะไรที่ต้องมาตามธรรมเนียมที่ต้องเรียบร้อยผ้าพับไว้อะไรอย่างนี้ใหม่ทำงานในวงการปีหน้าจะครบปี 20 แล้วค่ะ มีอะไรในความเป็นดาราที่เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไป ใหม่ อย่างแรกเลยคนเข้ามาขอถ่ายรูปใหม่โชคดีที่เราไม่เคยเบื่อ แล้วก็รู้สึกว่าอยู่ในยุคที่เราต้องยิ้มแต่เรายิ้มจริงๆนะ คือเราอยากเจอเขาจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ในช่วงชีวิตที่การมีคนที่ยังชื่นชอบเราอยู่ถือเป็นความโคตรโชคดีเลย คือดังนั้นถ้าเด็กรุ่นใหม่โดนคนรุมเยอะๆเราก็จะบอกว่าคุณต้องภูมิใจนะเพราะว่าวันหนึ่งพวกเขาจะหายไปเราก็จะบอกน้องๆที่รู้จักว่าดีแล้วที่มีคนรักอย่างนี้รักษาไว้บางทีเราไม่ต้องไปเหนื่อยมากเลยไม่อยากถ่ายรูปหรืออะไรอย่างนี้ยิ้มไว้ก่อนสำหรับหนูรู้สึกว่าเราจะไม่มองตาคนเยอะขึ้นไม่มองตาคนมากเท่าเดิมเวลาเราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตไปอะไรอย่างนี้จะไม่ค่อยคิดเยอะแล้วค่ะคือถ้าใครจะมาขอถ่ายรูปเขาเข้ามาเราก็ดีใจใช้ชีวิตอย่างมีความสุขชื่อเสียงของเรามันทำให้คนเข้ามาเราก็แค่ซาบซึ้งมัน คุณก็คงเคยผ่านเรื่องยากๆแต่พอโตขึ้นอะไรหลายๆอย่างก็สามารถวางเป็นและง่ายขึ้นช่วยเล่าถึงปรากฏการณ์เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆได้ไหมถึงดราม่าที่เคยเจอและการก้าวผ่าน ใหม่เวลาใหม่เห็นข่าวดาราไม่ว่าจะยังไงเราไม่รู้ความจริงว่ามันจริงหรือผิดแต่ว่าใหม่เชียร์ตลอดเลยใหม่ให้กำลังใจคนในวงการด้วยกันนะแล้วบางทีใหม่ส่งข้อความไปด้วยบางคนโดนโกงโดนอะไรแบบนี้เราไม่รู้นะแต่เรารู้สึกว่าแค่อยากจะส่งไปให้กำลังใจตอนที่ใหม่โดนดราม่าก็มีเหมือนกันที่เป็นพี่ๆที่ส่งข้อความเข้ามาอันแรกเลยรู้สึกเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆมันไม่มีอะไรที่เรียกว่าง่ายเลยต่อให้คุณจะโดนมา 10-30 ครั้งสำหรับใหม่นะไม่มีครั้งไหนรับมือได้ดีเลยครั้งแรกมันจะสติแตกก่อนจะฟุ้งไปหมด ดังนั้นการรับมือของใหม่ในวัยนี้ก็คือให้เวลาแล้วก็ยอมรับอารมณ์ ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นใหม่โตมากับความรู้สึกว่าอย่าแสดงอารมณ์เหล่านี้ เป็นสิ่งที่ผิดเช่นโกรธเกลียดอิจฉาหรือแม้กระทั่ง เสียใจร้องไห้รู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับเรา เราควรจะมีแค่อารมณ์เดียวคืออารมณ์มีความสุขแล้วก็ยิ้ม แล้วเราควรจะเป็นคนที่ทุกคนต้องรักเรา และพอเราเริ่มโตขึ้นมารู้สึกว่า พอใหม่ไปเริ่มเข้ารับการรักษาอารมณ์เหล่านี้ที่ใหม่พูดมาตอนแรกมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดทุกคนมีหมดแค่ต้องยอมรับว่าโอเคนะโมเมนต์นี้โกรธสับสนร้องไห้มันไม่ใช่เรื่องผิดยอมรับมันให้ได้นั่นคือตัวของคุณเองแล้วก็ค่อยๆจัดการไปทีละเรื่องเรื่องเรื่องที่ท้าทายที่สุดในชีวิตและคุณก้าวผ่านมายังไง ใหม่ที่จริงก็น่าจะเป็นเรื่องอุปสรรคในชีวิตทุกอย่าง ถ้ากระทบกระเทือนจิตใจจริงๆก็น่าจะเป็นทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานเพราะว่าเหมือนเราโตมาสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเลี้ยงเราเลี้ยงครอบครัวเราได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของเงินเนอะ ดังนั้นการงานก็สำคัญมากเราก็อยากทำให้มันค่อนข้างมั่นคงอะไรที่มากระทบกับงานเราแล้วพอเราเป็นดาราสิ่งที่กระทบที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องข่าวเรื่องกระแสจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราค่อนข้างกังวลว่ามันจะทำให้เงินและงานเราน้อยลงไหมเพราะว่าเราไม่ใช่ดูแลตัวเองคนเดียวไงเราต้องดูแลทั้งครอบครัวแต่คุณแม่ก็ยังไม่ยอมหยุดทำงานเลย ใหม่คือแม่หนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อแม่แยกกันตั้งแต่เราอายุ10 ขวบดังนั้นหนูก็จะอยู่กับแม่และก็มีคุณน้าที่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กๆเป็นเหมือนแม่ทุกวันนี้หนูก็นอนกับน้าตั้งแต่เกิดจนอายุ32 ปีก็ยังนอนกับคุณน้าทุกคืนส่วนแม่เขาก็เป็นผู้หญิงทำงานเขาจะทำงานอย่างเดียวเลย เขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่มันใช่มากจะไม่มีความรู้สึกถึงน้ำบ่อหน้าตอนนี้รู้สึกว่ามีน้ำบ่อหน้าไหม ใหม่ไม่มีแล้วค่ะคุณเป็นคนแบบไหนอยู่กับปัจจุบันหรือเป็นคนคิดถึงอนาคต ใหม่หนูคิดถึงอนาคตตลอดเวลาเลยค่ะคิดว่าจะแต่งงานที่ไหนใส่ชุดอะไรคือคิดไว้หมดเลยค่ะแต่ว่าอนาคตของหนูเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะยืดหยุ่นมากๆเปลี่ยนได้หมดค่ะจะมีลูกก็ได้ไม่มีลูกก็ได้คิดได้หมดเลยแล้วก็ชอบด้วยค่ะอยากมีครอบครัวมากๆพี่รู้สึกว่าเต๋อฉันทวิชช์ก็ยังมีมุมก็คุณไม่เห็นใช่ไหม ใหม่ใช่ค่ะอย่างหนึ่งเลยคือสบายใจเขาเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบกับหนูมากๆพอดีทุกอย่างอะไรที่เขามีแล้วคุณไม่มี ใหม่ความช้ามั้งคะหนูเร็วเขาช้ามันก็เลย balance ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับหนูมากหนูต้องการอันนั้นในชีวิตมากเขามาเหมือนช่วยชีวิตเหมือนกันเป็นหนึ่งคนที่เหมือนช่วยในวันที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดแล้วเราหลงทางมากๆไม่มีคนที่จะคอยปรึกษาคอยระบายเขาเข้ามาถูกจังหวะพอดีก็เลยโดนไปเต็มๆฟังไปให้หมดเขาเป็นนักฟังที่ดีมากขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ